ช่วงรู้ทันป้องกันได้
รู้ทันป้องกันได้นะคะมาดูถึงเรื่องของมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลแล้วก็ช่วงวันหยุดยาวนี้กันนะคะซึ่งทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าตามแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลแล้วก็วันหยุดยาวปี 2565 นะคะเพื่อที่จะเน้นการบริหารจัดการในลักษณะที่ ในใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งนะคะเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนและอุบัติภัยอื่นๆค่ะโดยบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังอย่างเคร่งครัดควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกแล้วก็ความรู้ด้านความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ประชาชนภายใต้สโลแกนของเขานะคะชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะคะซึ่งคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติก็เห็นชอบแผนบูรณาการและมาตรการการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน5มาตรการด้วยกันก็ประกอบไปด้วย มาตรการด้านการบริหารจัดการนะคะอันแรกก็คือการบริหารจัดการก็คือการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อมจะทำถนนให้ปลอดภัย1ท้องถิ่น1ถนนปลอดภัยมีการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงสิ่งอันตรายข้างทางอย่างเช่นพวกระบบไฟฟ้าแสงสว่างสัญญาณจราจรพวกป้ายต่างๆนะคะพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะการแก้ปัญหาบริเวณจุดตัดทางรถไฟอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพราะหลายๆพื้นที่มันจะมีจุดตัดทางรถไฟบางทีรถขับมาไม่ดูรถไฟก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าเป็นทางลักตัดเนาะก็ทำให้มีปัญหาได้นะคะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันส่วนทางด้านของการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะนะคะก็คือ ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุกนะคะให้หยุดประกอบกิจการหรือว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้รถบรรทุกในการประกอบกิจการในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะคะปีใหม่แล้วก็ใช้ ผู้ที่ใช้รถกระบะที่บรรทุกน้ำหนักเกินรถบรรทุกขนาดเล็กที่บรรทุกผู้โดยสารในลักษณะที่ไม่ปลอดภัยเข้มงวดกับรถตู้ส่วนบุคคลหรือว่ารถเช่าให้ได้มาตรฐานนะคะส่วนด้านที่ 4ก็คือด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์เข้มข้นเลยนะคะรวมไปถึงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยทางถนนในหมู่บ้านในชุมชนนะคะส่วนด้านสุดท้ายก็คือด้านการให้ความช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุนะก็จะมีการเตรียมความพร้อมทั้งโรงพยาบาลทั้งแพทย์พยาบาลหน่วยบริการแพทย์ฉุกเฉินพร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุบัติเหตุณจุดเกิดเหตุของแต่ละพื้นที่นะคะจริงๆแล้วอ่ะ เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรอกแต่ว่าอันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเพราะว่าในการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวรถเยอะคนเยอะบางคนใจร้อนนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับการเดินทางในช่วงปีใหม่นี้นะคะจะแบ่งออกเป็นช่วงรณรงค์นะคะก็คือช่วงที่ผ่านมาช่วงควบคุมเข้มข้นคือช่วงนี้ล่ะค่ะ29 ธันวาคม 2564 ไปจนถึง 4 มกราคม 65 นะคะแล้วก็หลังควบคุมเข้มข้นก็คือหลังจาก ช่วงปีใหม่ไปแล้วก็คือในช่วงวันที่ 5 ถึง 11 มกราคมนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะท่านนายกเนี่ยยังขอให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหน่วยทหารในพื้นที่และภาคประชาสังคมรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนหมู่บ้านอส.พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนถนนทั้งหลายจากยานพาหนะจากคนจากถนนสิ่งแวดล้อมให้เหลือน้อยที่สุดนะคะแล้วก็ดำเนินการควบคู่กันไปกับมาตรการ ควบคุมป้องกันการระบาดของโควิด -19 ด้วยนะคะวันหยุดยาวหลายคนอาจจะไปท่องเที่ยวกันเนาะการเดินทางก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังเพราะคนเยอะนะคะร้านอาหารก็ ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะเลือกร้านให้ดีนะคะร้านที่โปร่งๆโล่งๆคนไม่เยอะจนเกินไปนะคะจะได้ลดความเสี่ยงเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะคะ